โอเคนะครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมก็วันนี้ผมโอแคทก็วันนี้ผมจะมายิงเบอร์ให้ดูนะครับของยิงเบอร์ตัวของ Mrash service นะผมนะก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ ก็เป็น ยิงเบอร์ 90 API แล้วก็มีบอท15 ตัวเลยนะนี่นะผมนี่อันนี้คือผมซื้อมาแล้วนะครับผมบอทมี 15 ตัวตรงนี้เลย ราคา 75 บาทใช้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับผม API 90 ยิงได้สูงสุด 50 รอบต่อการยิง 1 รอบนะครับผมนะ มีระบบปิดเลขเบอร์ที่ยิงด้วยนะผมนะ จากการยิง 1 รอบจะยิงทั้งหมด 90 API ยิง 50 รอบก็เท่ากับ 4,500 ข้อความนะผมนะ ก็คือเอา 90 เนี่ยคูณ 50 จะเท่ากับ 4,500 ข้อความนะผม บอทก็มีให้ใช้15 ตัว แล้วก็จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคตนะผม ก็คือสามารถยิงได้สูงสุด 67,500 ข้อความต่อรอบนะผม การันตีจากผู้บริการทุกคนว่ายิงแรงที่สุดแล้วนะผมก็คือ หมายความว่ายังไงก็คือนะผมนะ สมมุติเรายิง ตรงนี้นะผม ก็คือเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะผม ก็ให้เรามาที่ห้องที่มันว่างนะผม ที่ยังไม่มีคนอยู่นะอันนี้คือมีคนอยู่แล้ว ผมก็มาห้องนี้นะครับผม ห้องนี้แล้วกัน ผมก็จะ ทำการพิมพ์นะครับผม SMS เบอร์มั่วนะ สมมติเอาเบอร์นี้50 รอบ แล้วก็ส่งไป นี่นะผมยืนยันการยิง นี่นะผมจะเป็นแบบนี้เลย นี่นะ ก็นี่นะมันก็ยิงเข้าไปแล้ว4นะผม4นี่ไม่ใช่4ข้อความนะก็คือ4คูณ50นะครับผมนะเอ้ย4คูณ90ดิพูดผิด นะ4คูณ90เพราะว่ามี90 API นะผมคือ ก็เหมือนที่ผมอธิบายไปก่อนหน้านี้นะผมนะ พอเรายิงห้องนี้เสร็จแบบเราอยากยิงเพิ่ม แล้วก็มาห้องอื่นนะผมนะ แล้วก็วางไปอีก เห็นไหม มันก็จะยิงต่อให้นะผม นี่2ยิงเข้า2แล้ว3 5 5ละ5ละใช่ไหม ยิงเข้าแล้ว4 5ละนะครับผม นี่อันนี้8แล้วนะผมก็คือเนี่ยมันสามารถยิงได้แบบ หลายห้องคือห้องที่ห้องไหนว่างมันก็จะยิงได้นะผมนะ เนี่ยแบบใครแค้นแบบโดนเกรียนอะไรมาอย่างเงี้ย ก็ไปยิงให้หมดเลยนะผมนะ ใครอยากแกล้งเพื่อนใครอยากยิงแบบหมั่นไส้ที่นี่ก็ยิงไปเลยนะ นี่นะผมคือถ้ามันเป็นอย่างนี้คืออะไรคือว่ามันมีคนมาใช้ห้องนี้แล้วเราก็ไปหาห้องที่มันว่างๆนะผมห้องที่มันว่างๆก็จะเป็นแบบนี้นะผม นี่แล้วก็วางไป50รอบมันสูงสุดนะผม แต่ไม่ใช่50ข้อความนะก็คือ50คูณ90นะผมนะ นี่นะผม ยิงไปอีกแล้วนะผมนะ อันนี้เบอร์ใครผมไม่รู้ผมใส่มั่วนะผมนะ โอเค ก็วิธีซื้อนะผม ก็ให้เราไปที่ห้อง เปิดห้องซื้อสินค้านะผม และทำการกด create ticket พอกดแล้วนะแล้วก็รอสักครู่นะมันจะสร้าง ticket ให้นะผม เหมือนจะมาแล้วใช่ไหม มาแล้วนะผมนะ แต่เหมือนมันค้างรอแป๊บนึง มาแล้วนะผมนี่ วิธีซื้อกดเปิดห้อง ticket วางลิงก์อั่งเปานะผมนะ แล้ว ping แอดมินรอรับยศนะผม นี่นะคนนี้นะผม ping คนนี้นะ นี่เห็นไหมเห็นไหม คนเนี้ยเห็นไหมโอเค ก็ให้เราเอาวางลิงก์อั่งเปาเนี่ย วางตรงห้องนี้นะผม แล้วก็ ping คือ ping ยังไงก็คือ at แล้วก็พิมพ์ชื่อแอดมินนะผม เนี่ยเห็นไหมโอเค ผมจะยังไม่ ping นะ ผมจะไม่ ping เพราะว่าผมยังไม่ได้ทำอะไร พอแอดมินมาให้ยศแล้วก็เราก็จะสามารถ ใช้ ที่ยิงเบอร์ได้นะผมนะ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะผมนี่ บอทก็ตอนนี้มีกี่ตัวนะ 15 ตัวนะผมในอนาคตจะมาเพิ่มมาอีกเยอะเลยนะผมนะ ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครอยากได้ก็สามารถไปซื้อกันได้ ราคา 75 บาทนะผมโคตรคุ้มโคตรแรงนะผมยิงได้ 15 ทีเดียวแบบ 15 ตัวนะผมอาจจะไม่ 15 เพราะว่าบางห้องมันมีคนใช้นะผมนะ ก็ประมาณนี้กันใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย